เอ่อสวัสดีครับ ผมชื่อว่าเท่นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเรียกว่าอาจารย์เท่นะเพราะว่าผมเคยเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์มาก่อนนะครับ เอ่อในวันนี้นะครับผมก็ได้รับหน้าที่สำคัญนะครับ ก็คือมาถ่ายทำนะครับวิดีโอให้กับนักเรียนนะครับ ชั้นม สองทับเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นอดีตลูกศิษย์ของผมเองนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ทำวิดีโอเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งคน แต่ก็ยังเหลืออีกหลายคนอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายทำแต่ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับ ก็คงจะทำเสร็จด้วยดีนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าลูกศิษย์ของผมนะครับ มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ด้วยตนเองนะครับ นะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นะ ขอบคุณครับ
แว่นซื่อๆนี่
เล่นก็ตกพันหรอ
เอา
เว้นหาร้อย
ห้าสี่สาม
เฮ้ย เล่น
เล่นอะละหา
สอง
เล่นยังวะ
อะละหา
action
โอ้ยคือเดี๋ยว
อืม
ยังพอเธอแหละ
สวัสดี
อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพยรัตน์โสรุน ชั้นม สองทับเจ็ด เลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้หนูจะมารีวิว ไอโฟน สี่ Apple Apple เพิ่งจะออกโฆษณาใหม่สำหรับมือถือ ไอโฟน สี่ แต่ครั้งนี้เน้นเรื่องแบตเตอรี่ ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานมาก ในโฆษณา
กูส่งให้ผู้สาวมึง
ชิ้นนี้บอกว่าด้วยมือถือ ไอโฟน สี่ คุณจะได้พบกับความสามารถที่พิเศษสุดๆของแบตเตอรี่ ที่จะทำให้คุณทำงานได้นานขึ้น เล่นได้นานขึ้น หัวเราะได้นานขึ้น ฟังเพลงได้นานขึ้น ถ่ายรูปได้นานขึ้น มากขึ้น แก้ไขภาพได้มากขึ้น แบ่งปันภาพได้มากขึ้น ดูข่าวเพื่อนได้นานขึ้น ดาวน์โหลดได้นานขึ้น อ่านหนังสือได้นานขึ้น เขียนได้นานขึ้น หรือเล่น เฟซไทม์ได้นานขึ้น อย่างวะหนูขอจบการรีวิววิ่งอย่างคู่หนูขอจบการรีวิวอย่างวะ เพียงเท่านี้ค่ะ หนูขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ
พอดีไหมครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ห้า สี่ สาม สอง action
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอนุพลวงทองเลขที่สิบเจ็ดอยู่ชั้นม สองทับเจ็ดวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องสี่สถานที่ใจกลางเมืองที่น่าเดินเล่นโปเกมอนโก ปฏิเสธไม่ได้ว่าโปเกมอนโกเป็นกลายกลายเป็น Talk of the Town ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งด้วยกระแสความแรงของตัวเกมประกอบกับรูปแบบการเล่นเชื่อมโยง และส่งผลกับโลกแห่งความเป็นจริงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ นานา วันนี้เราขอขอนำเสนอสี่สี่สถานที่ใจกลางเมืองที่เหมาะสมกับการเดินเล่นโปเกมอนโกและอย่างน้อยๆ ปลอดภัยกว่าเดินเล่นตามท้องถนนครับ หนึ่ง สยามพารากอน สอง สวนลุมพินี สาม สวนจตุจักร สี่ สวนเบญจกิติ ผมขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ โอ้ยไม่อยากกินเว้ย
หน้าตานี่เฮ็ดงานอยู่บ่
อ่ะห้าสี่สามสอง action
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจุฑาทิพย์แหล่งล่า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเจ็ด เลขที่ สิบเก้า วันนี้จะมาแนะนำสี่สถานที่ใจกลางเมืองที่น่าเดินเล่นโปเกมอนโก ปฏิเสธไม่ได้ว่าโปเกมอนโกกลายเป็น Talk of the Town ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งด้วยกระแสความแรงของตัวเกมเอง ประกอบกับรูปการเล่นที่เชื่อมโยง และส่งผลกับโลกแห่งความเป็นจริง ที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ นานา วันนี้ขอแนะนำสี่สถานที่ใจกลางเมืองเหมาะสมที่จะเดินเล่นโปเกมอนโก อย่างน้อยๆ ปลอดภัยมากกว่าเดินเล่นตามท้องถนนแน่นอนค่ะ หนึ่ง สยามโปสยามพารากอน หนึ่งในสถานที่เดินทางง่ายมีผู้คนพลุกพล่านมาก อยู่เยอะและที่สำคัญ มีตัวล่อโปเกมอนอยู่แทบทุกเสา สวนลุมพินี สวนสาธารณะใจกลางเมืองที่เดินสะดวกและมีพื้นที่กว้าง ก็เหมาะสมแก่การเดินฟักไข่และล่าโปเกมอน สาม สวนจตุจักร อีกหนึ่งสวนสาธารณะที่เหมาะแก่การเดินจับโปเกมอนและฟักไข่ ถึงแม้พื้นที่นี้จะไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็มีเสาเกโปเกสปอร์ตกระจายอยู่รอบๆ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สวนเบญจกิติ สวนสาอุ้ยจมูกโด่งจมูกแมวอุ้ย
<laughs>
ไม่ใช่นี่
ไหนคุณครูสอนหน่อยครับคุณครู
อ๋อนี่คือพันธุกรรม บางคนนี่ห่อลิ้นไม่ได้นะ ดูลิ้นเนี่ย
ฮอใดฮอใด
ทำได้นะ
เออผู้เฮ็ดได้บ่
แบบไม่ได้
ไม่ได้เฮ็ดจังไดอยู่
บางคนห่อแบบนั้นหูหูไม่ได้นะ
ได้เว้ย
มันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของใครของมัน เล็บมือเหมือนกันเนี่ย มือยาวมือสั้น
หนูค่ะ
ที่นี่คือโรงเรียนข้าหรอกพี่ว่ามีผีเหี้ยที่สุดในโลกนะครับผมตอนนี้เรามาดูกันว่า
ก็บอกว่าสมัยก่อนกูเกิดเป็นองค์
มันจะมีผีไหมหรือไม่นะนี่คือห้องประจำผมว่าห้องจริยธรรมนะครับผมห้องมืดมากเลยใช่ไหม
ก็ชาตินี้เลยได้สวยกลับมาชาตินี้
โอ้โหตอนนี้ยิ่งผีเยอะครับผม
นี่ดูสิหลังมือแบบนี้ก็สวยนะ
เอ
จริงหรือเปล่า แต่ว่ามันมีรอยรั่ว แม่บอกว่าถ้ามีรอยรั่วเยอะแสดงว่าเงินจะรั่ว
ไหนตรงไหนรอยรั่ว
ออกมาก นี่ เวลาเราเหยียบ อย่างเงี้ยมันจะมีรอยรั่ว
รั่วยังไงครับของ
นี่เห็นไหมรู นั่นคือรูรั่ว
ของผมมีไหมครับ
ใช่เวลาแบบมันหมายความว่า เวลาเราใช้เงินใช้อะไรอย่างนี้มันจะออกไปง่าย
แน่ใจครับของผม
นี่
เออ
เมื่อ
มีไหม
เราเก็บเก็บเงินไม่อยู่ประมาณนี้
นี่แหละ
ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพยรัตน์โสรุน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเจ็ดเลขที่ยี่สิบสี่ วันนี้จะมารีวิว iPhone สี่ ค่ะ Apple เพิ่งจะออกโฆษณาใหม่สำหรับมือถือ iPhone สี่ แต่ครั้งนี้เน้นเรื่องแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานมาก ในโฆษณาชิ้นนี้บอกว่าด้วยมือถือ iPhone สี่ คุณจะได้พบกับความสามารถที่พิเศษสุดๆของแบตเตอรี่ ที่จะทำให้คุณทำงานได้นานขึ้น เล่นได้นานขึ้น หัวเราะได้นานขึ้น ฟังเพลงได้นานขึ้น ภาพถ่ายถ่ายภาพได้มากขึ้น แก้ไขภาพได้มากขึ้น แบ่งปันภาพได้มากขึ้น ดูข่าวเพื่อนได้นานขึ้น ดาวน์โหลดได้นานขึ้น อ่านหนังสือได้นานขึ้น เขียนได้นานขึ้น และเล่น FaceTime ได้นานขึ้น วันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑาทิพย์แหล่งล่า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเจ็ดเลขที่สิบเก้า วันนี้จะมานำเสนอข่าวไอที เรื่องแนะนำสี่แนะนำสี่สถานที่ใจกลางเมืองที่น่าเล่นโปเกมอนโก ปฏิเสธไม่ได้ว่าโปเกมอนโกกลายเป็น Talk of the Town ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งด้วยกระแสความแรงของตัวเกมเอง ประกอบกับรูปการเล่นที่เชื่อมโยงและและส่งผลกับความเป็นจริงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ นานา วันนี้ขอนำเสนอสี่สถานที่ใจกลางเมือง ที่เหมาะจะเดินเล่นโปเกมอนโก และอย่างน้อยๆ ปลอดภัยมากกว่าการเดินเล่นตามท้องถนนแน่นอนค่ะ หนึ่ง สยามพารากอน สอง สวนลุมพินี สาม สวนจตุจักร สี่ สวนเบญจกิติ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ